ครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง เป็นประจำเหมือนเดิม เข้าช่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง ขอบคุณเอฟซีที่เข้ามารับฟังพี่น้อง เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า สำหรับน้องนุ่งผู้ผสมไก่ไว้สะเล่นเองก็ค่อยๆพัฒนาไปพี่น้อง ใจเย็นๆ คือมันขาดอีหยังเฮาเติมนะ เฮาต้องรู้พ่อพันธุ์เฮาก่อน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พ่อพันธุ์นี่มันที่เอามาผสมกันเนี่ย เฮาจินตนาการว่าผสมกันแล้วเนี่ย เฮาสิให้มันไปทางใด แนวทางผสมไก่พี่น้อง เข้าเรื่องเลยพี่น้อง เว้าหลายมันสิโดน มื้อนี้มาคุยกันเรื่องผสมไก่หน้าหงอนกับแม่ม้ารำวงพี่น้อง ม้ารำวง ถอยตบ ยิงสแลบนะ ว่าลูกออกมาน่ะ แนวทางสำหรับผู้มัก ยิง ยิง ยิงซี้นะ ว่าลูกมาหาผู้อยากเฮ็ดจั่งซี้นะ ก็คือแม่ไก่เนี่ย สิเป็นอิหยังก็ซ่าง เฮาเน้นที่แผลตีก่อนนะ เชิงชนเดี๋ยวมันสิออกมาเองดอก เอาแผลตีใบหน้าเนี่ยผสมกันก่อน ไอ้ยีนโครโมโซมมันสิส่งออกมา ก็คือแม่ม้ารำวงผสมกับพ่อหน้าหงอนจั่งซี้ เฮาอยากได้อิหยังอยู่ในพ่อหน้าหงอนจั่งซี้นะ นึกออกบ่พี่น้อง เบอร์แข้งบ่ หรือแผลหูบ่จั่งซี้นะ จั่งค่อยมาผสมกับแม่ม้ารำวง บัดนี้พ่อหน้าหงอนมันขาดอิหยัง มันขาดแข้งหน้าบ่ เฮาจั่งค่อยสิเอาแม่ม้ารำวงมาผสมจั่งซี้นะ นึกออกบ่พี่น้อง น้องนุ่งมือใหม่ก็ได้ นั่นล่ะ ก็คือเอามาผสมกันแล้วปุ๊บ รอชั้นลูกมันบัดนี้ ต้องรอเช็คชั้นลูกอีกเด้อพี่น้อง ว่ามันสิได้แบบที่เฮาคิดบ่ ผสมไก่ บ่ต้องไปย้านว่ามันสิกักบ่กัก บ่ต้องย้าน ถ้าแผลตีใบหน้าก็เอาแผลตีใบหน้าใส่กัน ชั้นลูกสาวมาพี้ เฮามาเช็คเบิ่ง เฮามาเช็คเบิ่งว่ามันถอยบ่ มันเป็นรำวงจักโต เป็นหน้าหงอนจักโตนะ อยู่ในคอกนั่น คันมันมีไก่อยู่ ตัวผู้อยู่ห้าโตจั่งซี้ ตัวแม่สองโตจั่งซี้ มันอาจสิเป็นม้ารำวงตัวหนึ่ง อาจสิเป็นหน้าหงอนสี่โตจั่งซี้ นึกออกบ่พี่น้อง เฮารอเช็คลูกมันว่ามันขาดอีหยัง เฮาจั่งค่อยเติม สั้นลูกมันเนี่ยเฮาสิไปทั้ง มารำวงกะไปหาพ่อมารำวงมาใส่ คันสิไปทั้งหน้างอนก็สิ ไปหาพ่อมาหน้างอนมาเติมสั้นลูกมันน่ะ คันทั้งหน้างอนเฮาก็สิได้หน้างอนที่มีเหลี่ยม สแลบน้อยๆมีเหลี่ยมอะนะ เขาไก่แบบ มีแข้งหน้าจั่งซี้นะ นึกออกบ่น้องนุ่งก็ได้ค่อยๆผสมไป คันมารำวงสิกะ เฮาก็สิได้เบอร์แข้งติดนำหน้างอนจั่งซี้นะ ที่เฮา คิดว่า เอามาผสมกันเนี่ยเฮาต้องรู้จักกับ ไก่แม่กับไก่ผู้ก่อนว่าผสมกันแล้ว เฮาอยากได้อิหยังจากไก่ผู้เฮาอยากได้อิหยังจากไก่แม่ค่อยเอามาผสมกันนั่นล่ะเพิ่นถึงว่า ให้รู้จักพ่อไก่กับแม่ไก่ก่อนค่อยมาผสมกันนะ แนวทางผสมไก่พี่น้องแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ อย่าโดดหน้าโดดหลังคันผสมมารำวงกับผสมมารำวงไป มันขาดอิหยังเติม ผสมเชิงกับผสมเชิงไป ประมาณนั้นแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ สำหรับผู้อยากผสมไก่ ไก่มันผสมกันได้หมดทุกอย่าง เพราะว่า คันเอา พม่าใส่กับก๋อยจั่งซี้กะลูกออกมาก็มาเลือกเอาตัวแม่ที่ ก็มาเช็คเบิ่งอีกว่ามันแผลตี บางตัวมันก็ตีหลังทุบหลังคันพอมันทุบหลังมันบ่ บางตัวมันก็ตีใบหน้าจั่งซี้สั้นลูกสาวเฮาก็สิเติมอิหยัง เฮาก็ไปหา พ่อพันธุ์ทางนั้นหรือแม่พันธุ์ทางนั้นมาเติมแค่นั้นพี่น้องเฮาก็พัฒนาไป เฮาอยากได้อิหยังจากก๋อย ที่เฮาสิมาผสมกับพม่าจั่งซี้นะเฮาอยากได้ลูกยิ่งกระเพาะบ่ยิ่งศอกจั่งซี้ หรือว่าก๋อยอยากได้แข้งหน้าจาก ไก่แม่พม่าจั่งซี้มาผสมมันล่ะ เฮารอไปเฮ็ดสั้นลูกคือเก่าพี่น้องนี่แหละผสมไก่เพิ่นถึงมา อยากได้อิหยังจากแม่ไก่ตัวนั้นพ่อไก่ตัวนั้นเฮาจั่งค่อยเอามาผสมกันนะนึกออกบ่พี่น้อง แนวทางเฮาค่อยเฮ็ดสั้นลูกมันไป บ่ต้องไปคิดว่ามันสิกักสิเกิกบ่ต้องคิดมันผสมกันได้หมดล่ะ ไก่น่ะ แนะนำน้องๆ มือใหม่มือเก่า ผู้เพิ่นฮู้เพิ่นผสมมาโดนๆ เพิ่นนั่นอยู่ดอก นั่นแหละ พัฒนาไก่เฮาต้องผสมแล้วลูกสาวเฮาต้องต่อยอด บ่แม่นผสมแล้วถิ่มนะ บ่แม่น ผสมไก่ ผสมแม่นี่บ่ดี ไปหาไก่ตัวแม่อีกแม่หนึ่งมาใส่ให้มัน ให้โอกาสมันจักแม่หนึ่งสองแม่น่ะ สามแม่ บ่แม่นผสมครั้งแรกกับแม่นี่บ่ดีก็ถิ่ม บ่แม่นเด้พี่น้อง เปลี่ยนแม่มั่งหรือเปลี่ยนพ่อมั่งซี้นะ ให้โอกาสมันไก่แม่ ไปใส่อีกกับแม่หนึ่งอาจสิเก่งซี้นะ นั่นแหละ พัฒนาไก่ เพราะบางทียีนน่ะ ยีนไก่มันยากพี่น้อง ผสมไก่คือกัน แต่ว่าสีน่ะมันก็เฮ็ดง่าย แนวทางการพัฒนาไก่ก็มีส่ำนี้พี่น้อง โอ้ เสียงดังพี่น้อง รถแล่น เอาส่ำนี้แหละครับ ฝากกดติดตาม สวัสดีครับ